Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะtaṃ amittā puna aggahesuṃ. Dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ. Dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ. Dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ. Dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ. Dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aggahesuṃ. Dukkho hi luddho hi pumā samāgamo assa sanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโท หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโธ หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ คัจเฉวะ โข ตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโข หิ ลุทโธ หิ ปุมา สะมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ